สวัสดีครับ ผมเป้ วีออสนะครับ มือ 2 วันนี้จัดให้ยังเคย vios มือ 2 สภาพป้ายแดง แต่วันนี้เป็นยาริสนะครับ ยาริสมือ 2 สภาพป้ายแดง บอกเลยปี 22 ปีใหม่มาก รถ 2 ปีเองนะครับ รถ 2 ปีนะครับ 439,000นะครับ ราคานี้นะครับ 439,000 ได้สีเทาดำเป็นสีพิเศษนะครับปกติจะเป็นพวกสีแดง สีขาว สีดำนะครับ วันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ สีเทาดำสีพิเศษ สีหายากนะครับหล่อๆสวยๆนะครับ เป็นรถปีใหม่และไมล์น้อยแบบนี้นะครับ บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ ได้รถที่ประหยัดน้ำมัน เป็นตัวโฉมสปอร์ตด้วยนะครับ ไฟหน้าเดิมๆ เป็นตัวเรียกว่าตัวโฉมสปอร์ต ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับ มีไฟ daytime มาให้พร้อมครบเลยนะครับ กระจังหน้าเดิมๆ เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ รถสภาพสวยเดิมคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอก ถามว่าแถมให้ได้ไหม แถมให้ได้ถ้าลูกค้าสนใจซื้อนะครับ เดี๋ยวเป้แถมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ จะได้ครบองค์ประกอบนะครับ ออปชั่นให้ครบเลย เพราะว่าขับกลางคืนนะครับ มีไฟตัดหมอกมันช่วยได้นะครับ คันนี้เป็นรถ 5 ประตูที่สวยและน่าสนใจ น่าซื้อ น่าใช้ เพราะอะไรนะครับ 5 ประตูนะจะดีกว่า 4 ประตูนะครับ ตรงที่นะครับ ตรงที่นะ มันสามารถจะเก็บของหรือว่าบรรทุกของได้เยอะกว่าพวกรถที่เป็นซีดาน 4 ประตูนะครับ ด้านท้ายเบาะด้านท้ายสามารถจะพับตั้งพับนอนได้ เดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ รถคันนี้บอกเลยมีดีน่าสนใจน่าใช้นะครับ เป็นรถยอดนิยมนะครับ เป็นรถคันแรกคันที่ 2 ก็ได้นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรุ่นขายดีนะครับ คู่แข่งกับ Vios พวกตัว mid ตัว high เลยนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษด้วยนานๆมีบางทีที่เป็นสีเทาดำนะครับ บอกเลยหลายคนชอบเพราะเป็นสีที่ดูไงก็หล่อนะครับ ไม่เก่าง่ายนะครับ ดูขึ้นดูหล่อนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ 439,000ผ่อน 7,500 เท่านั้นนะครับ และดูแม็กของเขานะครับ แม็กจะเป็นตัวลายใบพัดแบบนี้สวยๆ คู่หน้าจะได้มาเป็นดิสเบรกนะครับยางนะครับขอบ 15 ขนาด 195/50 เอ้ยทับ55 นะครับ ยางปีใหม่สภาพดีนะครับ ดอกยังเหลือเต็มแบบนี้เลยนะครับ สภาพดอกยางเหลือเต็มๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆนะครับซุ้มล้อวงล้อต่างสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมเลยช่วงโช้คเดิมหมดเลยนะครับเหลี่ยมด้านข้างสังคมด้านข้างนะครับ ตัว กระจกก็เดิมนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมทั้งหมดนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำเมทัลลิกพร้อมไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับ กระจกนะครับ เดิมแท้โตโยต้านะครับ เดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับ ฟิล์มนะครับ 60 รอบคันพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะครับ ดีไซน์ติดตั้งมาให้พร้อมให้ดูจากด้านข้างนะครับ ให้ดูจากมุมมองด้านข้างนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยกริบนะครับ ดูดีดูหล่อดูสวยน่าใช้มากนะครับ ผู้หญิงผู้ชายใครหารถไปใช้สักคันให้พ่อให้แฟนให้ลูกนะฮะพี่ให้น้องคันนี้บอกเลยนะครับ ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ และก็จะบอกว่านะครับ หูจับประตูเนี่ยมีตัวกันรอยที่เป็น Kevlar ติดตั้งมาให้พร้อมให้ครบแล้วนะครับฝาท้ายนะครับผมเปิดโชว์ให้ดูเลยเพราะว่าตัวนี้เป็น5ประตูนะครับเป็นรถที่ใช้ได้อเนกประสงค์นะครับหลากหลายการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งถึงด้านหลัง3คน หรือข้างหน้า2คนนะครับและเบาะนะครับพับตั้งพับนอนแบบนี้ได้นะครับพับนอนก็ได้พับตั้งก็ดีนะครับ เรียกว่าถ้าซื้อตู้เย็นทีวีนะครับใส่ได้เลยนะครับ นี่นะเป็นรถที่มีข้อดีและเป็นรถที่น่าใช้นะครับบรรทุกของจุของเยอะนะครับไป2คนกับแฟนไปแคมปิ้งนะครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับขึ้นเขายงเขาใหญ่ขึ้นดอยต่างๆนะครับเอา ตรงเอาเต็นท์ใส่ไปได้หมดเลยนะครับของกินนะครับของปิกนิกนะใส่ไปได้นะครับเนี่ยรถคันนี้สวยน่าสนใจบอกเลยใช้งานได้หลากหลายนะครับและผ่อนเบาๆ 7,000 กว่าบาทนะครับ ยิ่งนะครับพนักงานบริษัทต่างๆนะครับอายุงานเกินปีมีเงินเดือนสลิปต่างๆนะครับผ่านโปรแล้วนะครับ รายได้เป็น2เท่าของงวดสัก 15,000 16,000 คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับมีสลิปเงินเดือนเนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับหรืออาชีพค้าขายต่างๆก็ออกได้เช่นกันนะครับ มีรายงานชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ กิจการของตัวเองเนี่ยออกได้เลยนะครับและดูนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับ นี่ครับไฟท้ายเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับลองลงน้ำสภาพเดิมนะครับนี่หัวนน็อตก็เดิมนะครับเดิมเลยเห็นไหมครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะครับ สภาพรถเดิมโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับบอกเลยครับซื้อรถต้องซื้อรถที่รถเดิมนะครับมีการันตีให้นะครับบอกเลยว่าเป้คัดรถสวยให้อยู่แล้วนะครับสบายใจได้เลยนะครับปิดฝาท้ายนิดนึงให้ดูก่อนว่ามีกล้องเห็นไหมครับมีกล้องมาให้ครบนะครับไฟส่องทะเบียนครบเลยนะครับอ่ะลองปิดให้ดูนะครับให้มองจากมุม 45 องศานะครับ ความสวยของเขานะครับรถนะครับสวยโดดเด่นเลยนะครับ รถสีเทาดำฟิล์มสีดำนะครับโดดเด่นสวยลงตัวนะครับเสาอากาศวิทยุมีให้พร้อมพร้อมสปอยเลอร์ด้านหลังที่มียื่นออกมาตรงนี้นะครับมีความโค้งมนทำให้รถดู smooth ดูโฉบเฉี่ยวสวยน่าใช้และน่าซื้อด้วยนะครับเป็นรถที่นะครับประหยัดน้ำมันนะครับ23 กิโลลิตรต้องมีนะครับใครอยากได้คันนี้ทำยังไงนะครับโทรหาเป้เลยนะครับ 0947894848 นะครับเป็นรถที่ไมล์น้อยมากๆนะครับไมล์น้อย ไมล์น้อยนะครับย้ำว่าไมล์น้อยเลยนะครับ เปิดให้ดูนะครับด้านหลังนะดีไซน์มาเป็นเบาะหนังแบบใหม่แล้วนะครับเบาะหนังแบบใหม่สีดำตะเข็บฟ้าแบบนี้กว้างนั่งสบายนะครับสูงโปร่งนะครับเรียกว่าสูงโปร่งเลยนะครับดีไซน์สวยนะครับภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับตัดกับสีดำเมทัลลิกนะครับสวยลำโพงสีดอกรอบคันที่วางแก้วน้ำกาแฟมีให้ครบนะครับ และผมก็จะบอกว่าโครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆสวยๆเงาๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยตรงปกนะครับ การันตีให้เลยว่ารถคุณภาพเกรด A นะครับงานดีไซน์ภายในบอกเลยว่าเป็นงานโทนสีดำนะครับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดทั้ง4บานออโต้1บานแล้วก็ เซ็นทรัลล็อกนะครับขับเกิน 20 มันจะล็อกให้ออโต้นะครับแล้วก็มีตัวกระจกพับได้ไฟฟ้าปรับได้แบบไฟฟ้าทั้ง4ทางขึ้นลงแบบนี้ซ้ายขวาปรับได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงพวงมาลัยนะครับมี ตัวรับสายวางสายนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆให้มาครบเลยนะครับกุญแจก็จะเป็นดอกไขแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆบิดกุญแจ สตาร์ทเลยนะครับก็เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะครับไมล์ในการใช้งานอยู่ 22,000 โลเท่านั้นเองนะครับ 22,000 โลนะครับนี่เห็นไหม รถนะครับไมล์น้อยแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับบอกเลยนะครับราคา 439,000 ไมล์ 20,000 รถปี 22 นะครับรถปี 22 สภาพใหม่กริปนะครับมีจอให้ครบนะครับจอ touch screen ด้วยพร้อมกล้องหลัง FM AM Bluetooth USB ต่อได้หมดเลยออปชั่นให้มาคุ้มมากนะครับสถานะของตัวเซ็นเซอร์ คาด belt ก็บอกหมดนะว่าใครยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยบอกมาเลยนะครับให้ในเรื่องของความ safety ความปลอดภัยให้มาเยอะสุดและคุ้มสุดแอร์แบ็กก็มีให้ครบนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับและบอกเลยว่าเกียร์ได้เกียร์ออโต้เช่นกันนะครับสวยคุ้มแบบนี้นะครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะ bucket seat เป็นเบาะแบบใหม่โฉมใหม่ที่ยอดนิยมน่าใช้ด้วยนะครับเพราะเบาะนี้อุ้มสรีระอย่างดีโค้งตัวไม่หลุดไม่เอียงแน่นอนนะครับและโครงสร้างรถหัวน็อตเดิมนะครับ เดิมๆเห็นไหมครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขสติกเกอร์โดนโรงงานอยู่ครบมกแบบนี้นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับ สภาพเดิม SR ก็เดิมนะครับดูเลยเนี่ยครับเดิมๆนะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอแกะฝากระโปรงนิดนึงนะครับไอ้เปิดฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้นะครับมีระบบของตัว Auto Off แล้วก็ Traction Control มาให้ Auto Off ก็คือช่วย safety ในการประหยัดเชื้อเพลิงนะเวลาติดไฟดงไฟแดงนะครับ ไมล์น้อยแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกัน แล้วมาดูนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบเลยนะครับมาดูกันนะครับนี่ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับผลิตเดือนมีนาปี 22 เห็นไหมครับเม ปี 22 เห็นไหมครับเนี่ยแผ่นเพจอยู่ครบเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับ ต้องอยู่ครบแบบนี้นะครับถึงน่าซื้อน่าสนใจนะครับซีลเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขฝาประตูเดิมไม่มีรอยชนนะครับแสดงว่าคันนี้เดิมทั้งคันนะครับรถสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับซื้อคุ้มต้องซื้อแบบนี้นะครับจ่าย 439,000 ได้รถคุ้มๆแบบนี้และไมล์น้อยแบบนี้สภาพเหมือนป้ายแดงบอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ ฝากระโปรงเปิดมาสภาพเดิมกริปนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับนี่อยู่ครบเลยการพ่นสีต่างๆนี่คือสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานกับสีพวกอู่ทำนะครับบอกเลยคนละเกรดนะครับสีคนละอย่างเลยนะครับดังนั้นมาดูง่ายมากว่าสีเดิมไม่เดิมนะครับบอกเลยว่าเป้นะครับคัด QC ให้ตรวจรถให้นะครับต้องเดิมเท่านั้นนะครับ ดูนะครับหัวโช้คแก้มต่างๆเม็ดโอเม็ดอาร์ต้องเดิมแบบนี้ตัวปั๊มอยู่ครบนะครับเนี่ยแก้มเดิมไม่มีโดนเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับสภาพดูเลยเนี่ยต้องแบบนี้นะครับ รถนะครับต้องซื้อที่มีมาตรฐานนะครับ ซื้อไปใช้นะครับ ไม่ได้ซื้อไปซ่อมนะครับ ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับ เอาคุณภาพเป็นหลักนะ อย่าเห็นแค่ของถูกเดียวนะครับ เราคัดรถสวยเกรด A มาตรฐานนะครับ นี่โตโยต้ามอเตอร์สติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ครบแบบนี้นะครับ นี่คือเดิมโรงงานนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับ สภาพเดิมๆเดิมๆนะครับนี่เดิมๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซีลฝากระโปรงต้องเดิมแบบนี้ไม่หลุดไม่งอไม่คดไม่งอนะครับนี่สภาพสวยเดิมกริบนะครับ สวยเดิมกริบเลยนะครับ สวยน่าสนใจใครหาอยู่นะ ทักมาได้โทรมาได้นะครับ เครื่องนะครับเป็นตัว VVTi E นะ ตัวนี้นะครับ เครื่องแบบใหม่หัวฉีดแบบใหม่นะครับประหยัดเชื้อเพลิงสุดๆนะครับ ผมบอกเลยเครื่องเดิมยังไงปกตินะครับ ฝาหม้อน้ำไม่มีดันนะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆอยู่ครบนะครับ เป้เช็คให้หมดทุกจุดแบบละเอียดนะครับ บอกเลยซื้อกับเป้เพราะอะไรครับสบายใจได้นะครับ เป็นช่างเนาะเป้เป็นช่างนะครับ ดูรถเป็นสกรีนให้ลูกค้าได้ แล้วรถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ ซื้อรถกับคนที่มีความรู้คุณได้รถสวยแน่นอนนะครับ นี่ครับ สภาพเดิมกริบ ไม่มีขยับ 1L 1R อยู่ครบนะครับ แก้มเดิมคานเดิมสีเดิมนะครับ เช็คให้ทุกจุดแบบละเอียดนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ ส่องดูทุกจุดทุกอณูนะครับ เปิดสตาร์ทเครื่องคอมแอร์ทำงานปกติไหมพอทำงานปุ๊บมาตัดไหมนะครับเนี่ยเช็คให้หมดทุกจุดทุกอณูนะครับรถต้องสวยต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะครับใครอยากได้รถยาริสประหยัดน้ำมันตัว 1.2 สปอร์ตคันนี้ไมล์ 20,000 เท่านั้นนะครับ 439,000 ซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้ บอกเลยว่ามีบริการไฟแนนซ์ครับทำสัญญาทั่วประเทศนะครับ วันนี้ก็แกะพาดูทุกจุดทุกอณูแล้วนะครับ เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเพราะแกะให้เห็นนะครับ บอกเลยดูอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตรงปกนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ ตรงปกแน่นอนนะรถต้องเดิมแบบที่ผมรีวิวนะครับ ไม่ตรงปกนะครับยินดีคืนเงินเลยคันนี้การันตีเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายโอนได้ 100%นะครับ บอกเลยว่าเรานะครับซื้อสดเดือนหนึ่ง50-60 เคสนะครับ และขายจากไฟแนนซ์อีกประมาณ 60กว่าเคสเดือนหนึ่งขาย 150 คัน 160 คันนะครับ เรานะครับขายรถราคาตั้งแต่หลักแสนไปถึงหลักล้านนะครับ บอกเลยว่าไว้ใจได้นะครับ ให้ดูนะที่ตั้งของเราชัดเจนนะครับ บริษัทเราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ขายมา 24 ปีนะครับ ลูกค้าไว้ใจมีชื่อเสียงนะครับ เรื่องรถมาตรฐานขึ้นชื่อเกรด A นะครับ ดังนั้นนะครับ ใครหารถไว้ใช้สักคันบอกเลยไม่ต้องห่วงครับ มาที่นี่จบได้รถสวยไปใช้แน่นอนครับ ซื้อไปสบายใจได้นะครับ คุณได้รถสวยเกรด A แน่นอนนะครับ วันนี้เป้ก็ต้องบอกเลยว่าฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูมันจบนะครับในรถทำไงนะครับ ปรึกษาได้เลย โทรมาเบอร์ 0947894848 หรือ add ไลน์ ID ด้านล่างได้เลยนะครับ ปรึกษาได้ 24 โมงคันนี้ยังโสดยังว่าง และมีคันอื่นอีกหลายคันนะครับ บอกเลยว่าอยากได้รถทักมาโทรมา ผมบอกเลยว่าที่ปรึกษาเรื่องรถนะครับ โทรมาหาเป้เลย บอกเลยมาที่นี่ครบจบได้รถสวยๆไปใช้แน่นอน วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ